การปล่อยวาง เรื่องที่ยาก แต่ฝึกทำได้ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหัวข้อ ที่น่าสนใจ น่าเรียนรู้ และมีประโยชน์ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันได้ค่ะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ สิ่งที่เราคัดสรรมาเพื่อคุณ เปิดใจรับฟังกันจนจบนะคะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ การปล่อยวางเป็นเรื่องที่ยาก แต่ทุกคนสามารถฝึกทำได้ เมื่อมีเรื่องมากระทบจิตใจ ไม่ว่าเรื่องจะหนักหนาขนาดไหน แต่เราทุกคนยังต้องมีชีวิตอยู่ต่อ เราต้องผ่านไปให้ได้ ความรู้สึก สิ่งเร้า หรือปัจจัยที่มากระทบเราต่างๆ บางเรื่องเราควบคุมให้มันไม่เกิดขึ้นไม่ได้ สิ่งแวดล้อมภายนอก ยากที่จะควบคุม ดังนั้นเราต้องพยายามควบคุมจิตใจตนเอง นั่นคือการมีสติ เมื่อสติหลุด อารมณ์กระเจิง ก็ต้องดึงสติตนเองกลับมามีสติและสงบ การสงบจะช่วยให้ดีขึ้น และการนอนก็ช่วยได้มาก เมื่อถึงเวลาตอนกลางคืน เรามีความเหนื่อยล้าจากกิจกรรมที่ทำทางร่างกาย และเหนื่อยล้าจากความคิดในด้านจิตใจ การนอนหลับช่วยได้มาก เพราะเมื่อร่างกายนอนพักเต็มที่ ได้พักอย่างสงบ เมื่อตื่นเช้าขึ้นมา เหมือนเริ่มเช้าวันใหม่ เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆ เหมือนกับสมุดที่เราเขียน พอเราหยุดเขียน เราก็ปิดสมุด แล้วพอเราเนี่ยต้องการจะเปิด เราก็เปิดออกมาแล้วก็เขียน จับปากกาแล้วเริ่มเขียนในหน้ากระดาษแผ่นใหม่ นี่คือเรื่องราวจากชีวิตจริงของความเป็นมนุษย์ ที่ทุกคนต่างขีดเขียนกันในทุกวัน เริ่มต้นด้วยตนเองและจบด้วยตนเอง หมุนเวียนไปตามเวลา สิ่งที่มากระทบจิตใจเกิดขึ้นได้ทุกวัน ดังนั้นเมื่อมีสิ่งที่มากระทบจิตใจ ถ้าเราเก็บไว้ทุกเรื่อง หรือเก็บไว้เยอะๆ ก็คงอึดอัดใจมาก และคงเต็มไปด้วยความปวดหัว เนื่องจากมีเรื่องราวมากมายที่ต้องแบกรับไว้ แต่ถ้าเราค่อยๆเรียนรู้วิธีจัดการด้วยตนเอง จัดการอาการที่ตนเองเป็น ค่อยๆสังเกตตนเองว่ามีอาการอย่างไร เมื่อมีสิ่งมากระทบจิตใจ เช่น อาจจะรู้สึกโกรธ พูดจาเสียงดัง มีความน้อยใจ เสียใจ ร้องไห้ คืออาการต่างๆที่เกิดขึ้น เราต้องดูตนเองอย่างมีสติ รู้เนื้อรู้ตัว แล้วค่อยๆจัดการ ด้วยการปล่อยวาง เมื่อมีเรื่องบางเรื่อง ที่ไม่สำคัญเข้ามาแล้วก็ปล่อยผ่านไป พยายามปล่อยผ่านเรื่องที่ไม่จำเป็นกับชีวิต ตัดคนตัดเรื่องราวที่ไม่ควรค่าแก่การคิดออก เป็นการฝึก เมื่อเริ่มฝึกทำได้ จะค่อยๆเข้มแข็ง มีความแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งทุกคนสามารถทำได้ ในช่วงเวลาที่อ่อนแอ เกิดขึ้นได้เป็นปกติ แต่ทำอย่างไร เราจะกลับมามีความเข้มแข็งได้นั้น มีเราเท่านั้นที่รู้ดีอยู่แก่ใจตนเอง เรื่องบางเรื่อง เราไม่รู้หรอกว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับเรา และทำไมต้องเกิด โดยบางครั้ง เราอาจจะพยายามหาเหตุผล หรือหาคำที่มาสนับสนุน ความคิดของเราอย่างเป็นเหตุเป็นผล แต่เมื่อครุ่นคิด คิดแล้วคิดไปคิดมาก็กลับไม่ได้คำตอบที่ควรจะเป็น เพราะบางเรื่องก็แทบหาเหตุผลไม่ได้ บางอย่างเรื่องก็เกิดมันก็ต้องเกิด เมื่อเกิดแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ในชีวิตนี้ตั้งแต่เล็กจนโต ทุกคนต่างเจอเรื่องราวที่ต่างกัน จากเด็กเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ ที่มีวุฒิภาวะสูงขึ้น ทุกคนต่างต้องผ่านเรื่องราวกันมามากมาย ทั้งที่ทุกข์และสุขสลับกันไป เมื่อเราเกิดมามีชีวิตแล้ว เราควรมีชีวิตอยู่ อย่างมีคุณค่า ปฏิบัติตัวให้ควรค่าแก่การมีชีวิต คนทุกคนมีคุณค่า เมื่อเจอเรื่องที่ท้อใจ เรื่องที่เศร้าใจ ให้รู้จักให้กำลังใจตนเอง ระบายเรื่องที่ไม่สบาย รู้สึกว่าอึดอัดใจ เอาออกไป ถ้าเราปล่อยวางได้ก็ถือว่าเป็นการสร้างสมดุลให้กับชีวิตตนเองได้ นั่นคือความพอดีของชีวิต ซึ่งแต่ละคนก็มีความพอดี มีนิยามที่ไม่เหมือนกัน จุดที่เราพอดีของเราอาจจะไม่เท่ากับคนอื่น แต่เมื่อเรารู้จักและเข้าใจกับความพอดีของตนเอง เราก็จะสามารถอยู่ได้อย่างสงบสุข เมื่อเรื่องใดมากระทบจิตใจ เราก็จะผ่านไปได้ การปล่อยวางคือการสละเรื่องราวออกไปถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่เข้าใจ แต่ก็ต้องทำให้ได้ เพราะเป็นเรื่องที่ดีกับตัวเราเอง หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้น ปล่อยวางได้อย่างไร เราจึงขอแนะนำ 5 วิธีในการฝึกการปล่อยวางค่ะ ได้แก่ ข้อ 1 ตัดคนที่ไม่จำเป็นออกไป คือหมายถึงคนที่ไม่ดีกับชีวิตของเรา เมื่อเราพิจารณาแล้วว่า คบหาแล้วไม่ดีก็ควรหยุด และปล่อยให้เขามีชีวิตของเขา ส่วนเรามีชีวิตของเรา ต่างคนต่างดำเนินชีวิตในแบบของตนเอง คนทุกคนมีชีวิตเป็นของตนเอง มีชีวิตที่แตกต่างกันไป ตามความชื่นชอบ ของแต่ละคน ให้ตัดคนที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิต แล้วจะรู้ว่าชีวิตของเราก็ดีนะ ถ้าไม่มีเขา เราอยู่ได้ และมีความสุขได้ในแบบของเรา พึงระลึกว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล คตินี้เราเคยได้ยินกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว แต่ก็ยังเป็นคติที่สอนใจและนำมาปรับใช้ได้จนถึงปัจจุบัน ข้อ 2 อย่าใส่ใจในทุกเรื่อง ข้อนี้บางครั้งก็ทำยาก บางครั้งก็ทำได้ง่าย การใส่ใจนั้นเราควรพิจารณาดูว่า เรื่องใดควรใส่ใจ เรื่องใดควรปล่อยไป ชีวิตของเรา เราคือผู้กำหนด ถ้าเราปล่อยใจ เราก็จะรู้สึกเบา ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์กับตนเอง เวลามีค่า ควรพิจารณาสิ่งที่ควรใส่ใจ แล้วดีกับชีวิตเรา ดีกว่าสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และทำให้เราต้องเป็นทุกข์ ข้อ 3 จัดการกับอารมณ์ของตนเองให้ได้ คือไม่ว่าเราจะรู้สึกโกรธ มีอารมณ์ที่ไม่พอใจ มีอารมณ์ที่ไม่ดีขนาดไหน เราอาจจะเป็นอยู่สักพักหนึ่ง แต่เมื่อดึงสติได้ เราควรกลับมามีอารมณ์ที่ปกติเหมือนเดิม ทำตัวให้ธรรมดา เข้าสู่สภาวะการวางเฉย และสงบจิตใจให้ได้ และดำเนินชีวิตต่อไปอย่างเป็นปกติ อารมณ์เป็นแรงขับเคลื่อนในการดำเนินชีวิต ถ้าเรามีอารมณ์ที่ดี มีอารมณ์ที่เป็นปกติ จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุข ข้อ 4 มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ คือทุกคนควรมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจตนเอง เช่น บางคนอาจจะยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง คือเมื่อมีเรื่องไม่สบายใจ ก็นึกถึงพระรัตนตรัย นึกถึงความดีงาม หรือในบางคนอาจจะคุยกับเพื่อนสนิท คือหาคนคุยระบายให้รู้สึกผ่อนคลาย มีเพื่อนสนิทที่ไว้ใจ ไว้คอยปรึกษา ช่วยให้เราได้ตั้งสติ ให้กำลังใจและรับฟังเราได้ ช่วยให้เราสบายใจขึ้น นั่นคือทุกคนควรรู้ใจตนเองว่า เมื่อมีสิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจมากระทบ เราจะใช้สิ่งใดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็ให้เลือกวิธีจัดการกับตนเอง ข้อ 5 มีกิจกรรมที่ทำแล้วผ่อนคลายความเครียด คือไปทำในกิจกรรมที่ชอบ แล้วทำให้ลืมๆ ปล่อยวางเรื่องที่ไม่สบายใจได้ เพราะว่าไปโฟกัสกับสิ่งที่ชื่นชอบแล้ว เช่น การฟังเพลงก็ช่วยให้สมองได้ผ่อนคลาย การเล่นกีฬาก็ช่วยให้ได้ปลดปล่อยพลัง ปลดปล่อยอารมณ์ ปล่อยพลังงานที่ไม่ดีออกไปได้ หรือในบางคนอาจจะชอบเล่นเกม คือได้สนุกกับการต่อสู้ แก้ปัญหาต่างๆ ได้รู้สึกเพลิดเพลินทำให้ผ่อนคลายได้ ซึ่งในแต่ละคนจะมีกิจกรรมที่ชอบต่างกัน มีวิธีการผ่อนคลายความเครียดที่ต่างกัน ก็ให้เลือกทำที่เหมาะกับตนเองค่ะ ค่ะจาก 5 ข้อที่ได้แนะนำไป ให้ลองนำไปปรับใช้และปฏิบัติกันนะคะ ทุกคนมีชีวิตเป็นของตนเอง ดังนั้นเราคือคนที่ควรจัดการตนเอง เราคือคนที่อยู่กับตัวเองตลอดเวลา และรู้จักตนเองดีที่สุด ดังนั้นการฝึกเรื่องการปล่อยวาง แม้จะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ทุกคนสามารถฝึกทำได้ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนก้าวผ่านสิ่งต่างๆไปได้ และมีความสุขในทุกวัน พบกับความพอดีที่ดีต่อใจตนเอง และมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ด้วยความปรารถนาดีและความห่วงใยจากใจค่ะ หัวข้อนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการเรียนรู้ในหัวข้อถัดไป ไปด้วยกันนะคะ หรือจะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ